เคยคิดไหมว่าหัวใจของเราจะเต้นแรงกับคนที่ชอบแกล้งเราอยู่เสมอ อยากจะเอาคืนให้หนักให้สาสมบ้าง แต่มารู้ตัวอีกที หัวใจเจ้ากรรมก็เต้นไม่เป็นจังหวะทุกครั้งที่ได้อยู่ใกล้กัน เรื่องราวที่ขนมนำมาเล่าในวันนี้ เป็นเรื่องราวของคนขี้แกล้ง จากเกลียดกลายเป็นรัก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง K2 PLUTO พบกับขนมและการรีวิวนิยายยูริหรือว่าหญิงรักหญิงใน EP ที่ 8 แล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยขนมขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ คอมเมนต์ และส่งกำลังใจให้ขนมมีแรงทำคลิปต่อๆไปนะคะ ใครที่ลังเลจะซื้อหนังสือเล่มไหน อยากให้ขนมรีวิวหรือว่าเล่าเรื่องอะไรให้ฟังเนี่ยก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะถ้าอ่านแล้วจะเล่าให้ฟัง แต่ถ้ายังไม่ได้อ่านหรือว่าไม่มีนะคะ ขนมก็จะไปหามาเล่ามารีวิวให้ได้รับชมรับฟังค่ะ แล้วถ้าหากใครที่เข้ามารับชมรับฟังเป็นครั้งแรก รู้สึกชื่นชอบ ขนมรบกวนฝากกดติดตามช่อง K2 PLUTO ด้วยนะคะ นิยายที่ขนมหยิบมาเล่าในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องที่ขนมดีใจมากๆที่ได้มา เพราะว่าตามหามาค่อนข้างนานแล้วล่ะค่ะ แถมยังเป็น writer ที่หนึ่งในใจของขนมอีก จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากคุณม่อน zezeho นั่นเอง เรื่องนี้นะคะ feel ที่อ่านเนี่ยแบบสบายๆเลยนะ ใช้เวลาอ่านประมาณ 3-4 วันก็น่าจะจบแล้วค่ะ เพราะว่าตัวเล่มเนี่ยไม่ได้หนามาก ใครที่เคยอ่านเรื่องนี้เนี่ยคงรู้สึกเหมือนขนมนะ feel เหมือนดูซีรีส์เกาหลีในรูปแบบตัวอักษรอะใสๆน่ารักค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ตามเหตุผลของตัวละครนะคะ แต่ก็มีมุมที่บันเทิงมากกับตัวละครหลักนะคะ ประมาณว่าแกล้งกันขนาดเนี้ยไม่จบให้จบไปเลยอะเรื่องที่พูดมานะคะก็คือเรื่องนี้เลย Bad Sugar หลงวายร้าย ตอนแรกนะคะ ขนมหาเรื่องนี้เป็นมือสอง เพราะว่าหาแบบมือหนึ่งไม่ได้ค่ะ แล้วมีโอกาสได้คุยกับคุณม่อนนะคะ เธอเนี่ยได้บอกกับขนมว่าที่ B2S อะเอามาลงใหม่แล้ว ขนมก็เลยกดสั่งทันทีเลยนะใน Shopee นะคะ ขอบคุณคุณม่อนมากเลยนะที่ชี้ทางสว่างให้กับขนมอะ เล่มนี้นะคะเป็นหนึ่งในแก๊งสี่อสรพิษนะคะ คนแรกที่ขนมได้รีวิวไปก็คือพี่โฟจากเรื่อง Reverse for You ดาวบริวารนะคะ เล่มนี้ก็ยังไม่ได้แกะซีลอีกเช่นเคยนะคะ <laughs> ปกติเนี่ยขนมจะไม่แกะซีลนิยายที่เรามีอีบุ๊กอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ากลัวว่าหนังสือมันจะช้ำ แต่ว่าตั้งใจจะเล่าให้ฟังอยู่แล้ว ก็เลยมาแกะพร้อมกันซะเลยดีกว่านะคะ วันนี้เนี่ยขนมอยู่นอกสถานที่นะคะ ขับรถมาตั้งแต่บ่ายแล้วก็เลยหยุดพักรถก่อน ตอนแรกว่าจะไปแกะที่บ้านนะคะ แต่ว่า นั่งอยู่เฉยๆมันก็เบื่อนะคะ เลยไปหยิบหนังสือมาจากหลังรถแล้วก็มาถ่ายคลิปให้ทุกคนได้รับชมรับฟังดีกว่า ด้านในนะคะมีที่คั่นหนังสือแล้วก็โปสการ์ดน่ารักน่ารักมาให้เราด้วยเหมือนเช่นเคยนะคะ เป็นรูปเดียวกับปกหนังสือทั้งสองชิ้นเลยนะ มาดูหน้าปกก่อนนะคะ ปกสวยนะ ตัวละครหลักในเรื่องก็คือพี่ยีนกับน้องลูกไหนนะคะ ดูแววตาพี่ยีนซะก่อน ร้ายขนาดไหนคิดดู ในเรื่องเนี่ยขนมชอบพี่ยีนเป็นพิเศษเลยนะคะ คือชอบคนร้ายๆแรงๆแบบว่าแบดๆนะคะ
Come on.
ด้านหลังนะคะ นิยามความร้ายกาจของฉัน เรียกสั้นๆว่าพี่ยีน และเป็นไปได้ไหมนะ ถ้าเราจะตกหลุมรักคนร้ายๆ ฉัน ลูกไหนไม่เคยคิดถึงประสบการณ์พวกนี้ตอนที่เข้ามาเป็นนักศึกษาปีหนึ่ง จนวันที่ตัวเองพลาดไปสร้างศัตรูเป็นแก๊งอสรพิษ มือตบดีกรีลูกสาวท่านอธิการบดีเข้า เธอคือคนที่งัดล็อกเกอร์ของฉันเพื่อขโมยสมุดล่าลายเซ็นรุ่นพี่ คือคนที่โยนโทรศัพท์ของฉันลงน้ำเพื่อความสนุก แถมยังเรียกกันว่าลูกเป็ด เพราะหาว่าฉันชอบตามเธอไปทุกที่อีก แต่มันก็จริงนะ เพราะฉันกำลังตกหลุมรักวายร้าย ถ้าชอบเรื่องที่เล่าแบบเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ของตัวละครไปแบบไม่รีบร้อนเนี่ย ขนมขอแนะนำเรื่องนี้เลยค่ะ อ่านได้สบายๆ การอ่านนิยายนะคะ ไม่ต้องไปคิดอะไรกับมันมากค่ะ ไรเตอร์สร้างผลงานขึ้นมาเพื่อความบันเทิงก็เท่านั้นนะคะ สำหรับใครที่อยากรู้ว่าเรื่องราวของลูกไหนและพี่ยีนจะเป็นยังไง เดี๋ยวขนมจะเล่าให้ฟังนะคะ เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นที่ คำล่ำลือถึงพี่ยีน ใครๆก็รู้ว่าเธอน่ะร้ายแค่ไหน หยิ่ง ไม่เอาใคร โคตรจะแรง แถมยังไม่ยิ้มให้ใครอีกด้วย ครั้งแรกที่ลูกไหนได้เจอกับพี่ยีน ก็คือตอนที่เธอสวนกันหน้าลิฟต์ มองแวบแรกเหมือนคนธรรมดาที่หน้านิ่ง หน้าตาดี แต่ว่าไม่ค่อยยิ้มเท่านั้นเอง มาได้ยินเรื่องที่เพื่อนเล่าให้ฟังว่า พี่ยีนน่ะร้าย อย่าไปยุ่ง เพียงเพราะพี่รหัสของแพรวาบอกมาแบบนั้น ลูกไหนไม่ได้เชื่อเท่าไหร่ เพราะอาจจะเป็นแค่เรื่องที่เขาพูดกันเท่านั้นเอง และนี่คือครั้งที่สองที่ได้พบกับพี่เขาที่โรงอาหาร เป็นจังหวะเดียวกับที่พี่ยีนหันมาสบตาพอดี แต่ดูเหมือนกับการจ้องตากันเสียมากกว่า ลูกไหนไม่เคยคิดว่าพี่ยีนจะน่ากลัวเหมือนกับที่ใครเขาลือกันเลย อยากจะขอลองดูสักตั้งให้มันรู้กันไปเลยว่า อะไรที่ว่ายาก เธอยังได้มาแล้ว แค่ล่าลายเซ็นจากพี่เขา มันจะยากสักแค่ไหนกัน และครั้งที่สามที่ได้พบกันหน้าลิฟต์อีกครั้ง ลูกไหนลังเลอยู่นานขณะหยิบสมุดเล่มเล็กที่ตั้งใจจะขอลายเซ็นพี่ยีน ตื่นเต้นจากคำพูดที่เขาพูดกัน หรืออาจจะเพราะคนตรงหน้านั้นสวยจนน่ามอง แม้สีหน้าจะไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่ก็เถอะ ในขณะที่พี่ยีนกำลังเดินออกจากลิฟต์ไป ลูกไหนเรียกพร้อมกับยื่นสมุดให้พี่เขา แปลก พี่ยีนรับไปแล้วก็เซ็นให้อย่างง่ายดาย ผิดกับคำเตือนของเพื่อนหรือคนอื่นๆลิบลับ พี่อยากได้อะไรเป็นการแลกเปลี่ยนหรือเปล่าคะ ลูกไหนไม่เข้าใจคำตอบของคำถามนั้นด้วยซ้ำ ทำเป็นมองไม่เห็นอะไร ต้องเห็นอะไรด้วยเหรอ แต่ก็ไม่ได้สงสัยอะไรมากนัก นึกขึ้นได้ก็รีบมากระเป๋าของอาจารย์ที่ฝากมาไปเก็บไว้ที่ห้อง 1502 ภายในห้องไม่มีอาจารย์คนไหนอยู่เลย นอกจากเสียงแกลกๆแปลกๆอยู่ด้านหลัง ความอยากรู้อยากเห็นของลูกไหน ก็เดินไปดู ปรากฏว่าแจ็คพอต เจอพี่ยินกำลังแอบถ่ายเฉลยข้อสอบอยู่ ตอนนี้เธอรู้แล้วว่าทำเป็นไม่เห็นอะไร หมายความว่าอย่างนี้นี่เอง พี่ยินกำลังโกงข้อสอบอยู่ แทนที่จะทำอะไรสักอย่าง แต่เธอกลับนิ่งอยู่อย่างนั้น ปล่อยให้พี่ยีนทำตัวแสบเดินออกไปหน้าตาเฉย แล้วจังหวะก็โคตรซิทคอม อาจารย์เดินกลับเข้ามาที่ห้อง พบว่า ถูกรื้อโต๊ะกำลังจะโวยวาย แต่ลูกไหนก็รีบปฏิเสธทันที เธอจะไปขโมยข้อสอบทำไมกัน ในเมื่อข้อสอบนั่นเป็นของปี3 แต่เธออยู่ปี1 อาจารย์รีบวิ่งตามไปหาเจ้าตัวการ พี่ยีนตัวแสบก็วิ่งหนีลงบันไดไปทันที ตอนนี้ด้านนอกกำลังวุ่นวาย สถานการณ์ก็วุ่นวายจนน่าปวดหัว ในคืนนั้น ลูกไหนโทรไปอวดกับแพรวา เรื่องที่เธอได้ลายเซ็นของพี่ยินมาแล้ว ดีใจอยู่ได้ไม่นาน ขณะที่ลูกไหนเก็บผ้าอยู่นอกระเบียง เธอก็เห็นใครบางคนยืนอยู่ไกลๆ แน่ล่ะ นั่นก็คือ พี่ยีน ลูกไหนได้แต่ยิ้มแห้งๆ ส่งไปให้เป็นการขอบคุณ ที่ให้ลายเซ็นและขอโทษ ที่บอกอาจารย์ไปว่า พี่เขาเป็นคนแอบขโมยข้อสอบ นึกว่าฝนตก แต่เปล่าเลย น้ำโคลนจากที่ไหนก็ไม่รู้ สาดใส่เธอจนชุ่มฉ่ำตั้งแต่หัวจรดเท้า ในคืนนี้ พี่ยีนไม่ได้ร้ายแค่คนเดียวนะ ยังมีเพื่อนที่ร้ายไม่ต่างกันอีกด้วย กู๊ดไนท์เด็กขี้เสือก พี่ยีนเหมือนจะสะใจกับสิ่งที่ลูกไหนได้รับตอนนี้เอามากๆ แววตาที่ดูออกอย่างชัดเจน ใครที่เขาพูดกันว่า พี่ยีนน่ะโคตรร้าย มันเป็นเรื่องจริง วันนี้ลูกไหนประจักษ์แก่สายตาของตัวเองแล้ว นอกจากแววตาที่ดูร้ายแล้ว นิสัยก็ confirm เลยว่า โคตรร้ายไม่ต่างกัน นี่อาจจะเป็นอุปสรรคที่ลูกไหนไม่ได้เตรียมตัวมาให้พร้อมกับการเข้าเรียนมหาลัย และไม่อยากจะคิดเลยว่าอนาคตข้างหน้า เธอจะต้องรับมือกับเรื่องอะไรบ้าง ขนมขอเล่าเรื่อง Bad Sugar หลงวายร้ายไว้เพียงเท่านี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยขนมอยากจะเล่าอีกสัก5ตอนนะ เนื้อเรื่องเนี่ยไม่ได้ไวมากเลยค่ะ ความสัมพันธ์ของตัวละครที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เป็นไปตามเหตุผลแล้วก็เหตุการณ์นะคะ แต่อยากให้ลองไปอ่านดูแล้วก็จะรู้ค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่ยีนน่ะถึงจะร้ายแต่ก็น่ารักนะคะ ถึงแม้บางทีเนี่ยจะขี้เก๊กไปหน่อยก็เถอะ เหตุผลอะไรที่ทำให้คนใจร้ายแบบพี่ยีนเปลี่ยนไป สถานการณ์ไหนทำให้คนที่เปลี่ยนจากคำว่าพี่ เป็นคำว่ามันมาตกหลุมรักกันได้นะคะ สามารถอ่านได้ฟรีถึง 17 ตอนเลยนะคะทุกคน ใน Dex-D แล้วก็ในเมฟนะคะ คืออ่านฟรี 17 ตอนนี้ก็เกือบครึ่งเล่มแล้วอะ่ะ เยอะมากๆเลยนะ เรื่องนี้เนี่ยเป็นอีบุ๊กนะคะ ราคาอยู่ที่ 235 บาท เป็นรูปเล่มแบบนี้ราคาอยู่ที่ 315 บาทนะคะ ขนมเข้าไปดูใน Shopee ล่าสุดนะคะ ขึ้นว่าสินค้าหมดแล้ว ไม่แน่ใจว่าตามสาขาเนี่ยจะยังมีรูปเล่มแบบนี้วางขายอยู่หรือเปล่านะคะ ความคุ้มค่าของหนังสือเล่มนี้ คือความน่ารักของพี่ยีนค่ะ ใครที่สนใจทดลองอ่านนะคะ ขนมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ใต้คลิปนี้นะ ถ้าหากอยากให้รีวิวเรื่องอะไรเนี่ย ก็คอมเมนต์บอกขนมได้เลยนะ เดี๋ยวขนมจะจัดให้เลยค่ะ ขนมทำทุกคลิปทุกขั้นตอนผ่าน iPhone แล้วก็ iPad ด้วยอุปกรณ์เพียงแค่ 2 ชิ้นนี้นะคะ อาจจะมีติดขัดหรือว่าไม่สวยบ้าง ขนมก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แต่สัญญาเลยนะ ว่าจะตั้งใจทำทุกๆคลิปออกมาให้ดีที่สุดค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนสนุกกับนิยายที่อ่าน สวัสดีค่ะ